อ้อนป้าป่าสุดๆเลยเอริก
อันนี้สักระ
ซากุระ
これ開ける。
ありがとう優しいねโอ้ให้ดอกซากุระที่ร่วงลงพื้นให้แม่ดอกซากุระสีอะไรคะ
สีชมพู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ่ะแล้วจะไปนี่ซื้อ
My Desk
ลูกเดส
アレックスです。
วันนี้นะคะเราจะพาเอริกไปที่สถานี Shinagawa เป็นสถานีที่มายกับอเล็กซ์เคยอยู่นะคะ บ้านเราเคยอยู่ตรงนั้นก่อนที่จะแต่งงานนะคะ ตอนนี้เราย้ายมาแล้ว แล้วก็จะพาเอริกไปที่สถานีนี้ไปกินข้าว วันนี้เราจะพาเอริกไปซุยซกกังไปไหมไปไหมคะซุยซกกัง
คุณแม่มีปลาโลมา
ใช่ซุยซกกังอีกก็กะ
มีปลาโลมาด้วยไหม
มีอุ๊ยรถไฟมาแล้วไปเลยดีกว่าเอริกมาถึง Shinagawa แล้วนะคะ สถานีที่เราคุ้นเคย 懐かしいね
懐かしい。
ね You live here for
Five years.
five years.
แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้าน
ตรงนี้นะคะห้างนี้นะปกตินะสมัยก่อนนะมายจะมาซุปเปอร์มาร์เก็ตมาซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกวันเลยนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านสุดแต่ตอนนี้ไม่มีละปิดละนะคะชอบที่แบบว่าทางม้าลายญี่ปุ่นมันกว้างมากเลยดูดิมันยาวเนาะเมืองไทยไม่ค่อยเห็นทางม้าลายใหญ่อย่างนี้เนาะ
สะอาดด้วย
สะอาดด้วยนะคะ วันนี้ที่เราจะไปกินนะคะเอ็นนะคะร้านเอ็นนี่เองสมัยก่อนเรามากินกันบ่อยมากเลยนะคะวันนี้เราจะพาเอริกไปกินนะคะนี่นะคะร้าน
วัดลบ เอ็น
Mango Tree นะคะเมื่อก่อนนี่มากินบ่อยมากกับเล็กเวลาคิดถึงอาหารไทยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยจะรสชาติไม่ค่อยเหมือนอาหารไทยเท่าไหร่เนาะอย่างข้าวกะเพราอ่ะสมัยก่อนนะรสชาติแบบเป็นข้าวกะเพราแต่ไม่มีกะเพราอ่ะเป็นแบบเป็นพริกหยวกแทน
ไม่เป็ด ไม่เป็ด
ไม่เผ็ดเลยเนาะแต่วันนี้เราไม่มากินร้านนี้เราไปกินร้านเอ็นปะร้านเอ็นปะร้านนี้นะคะฉีดแอลกอฮอล์ก่อนแล้วปะแอลกอฮอล์ชุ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 
ใช่ 그리고 그렇게 돼?
เอริกมอโอกาสั่งมอโอเคเอริกเข้าไปเลยเอริก何食べたい
よくはご飯。
ご飯食べたいって
寿司も食べたい。
寿司も食べたい食べたいものたくさんだね。
次はこれも食べたい。
これも食べたいってパパ。
うん、オッケー。
โอเค 注文しよう。
今作ったのかな。
まだ作ってない。まだ頼んでないからね。これから頼むよ。โอเคเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขามีเมนู lunch นะคะ ราคาไม่แพงด้วยประมาณพันกว่าเยนก็มีนะคะ เยอะแยะเลยนะ อร่อยด้วยร้านนี้เป็นร้านโปรดนะคะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็ไม่แพงนะคะ มื้อกลางวันเนี่ยเซตละพันกว่าเยนเองถูกมาก ถูกแล้วก็อร่อยด้วยอร่อยกินอร่อย อืมไว้ที่โอ้มิโซชิรุค่ะชอบเป็นสีแดงใช่ไหมนะอันนี้ชอบอร่อย เมนูมาแล้วนะคะ เมนูซาชิมิโอ้โห
เมนู
น่ากินจังเลย รถนะคะ รถของชิงเกเกียโนเคียวจินนะ รถเบนซ์ไลน์ Attack of Titan นะคะผ่าพิภพไททัน
แม่อากิตよ。
อากิระได้ไหนอยู่ โอ้โห เท่มากเลยอะかっこいいเอริกรถรถรถคันต่อไปสีเหลืองเท่ไหมเอริกชอบรถมาก โอ้โห เห็นรถเป็นไม่ได้ เห็นรถเป็นไม่ได้เลย เอริกบอกอยากนั่ง ขอนั่ง โอ้ได้นั่งละ โอ้โห โยโยกัตเน่เด็กได้ขับรถเป็นแล้ว
คุณแม่ก็นั่งตรงนี้
คุณแม่ก็นั่งตรงนี้เหรอคะให้คุณแม่นั่งด้วยเหรอคะอ๋อหอ
ไอจะไปเทอร์มินอล
จะไปเทอร์มินอลอีกแล้วเหรอ เราอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะขับรถไปเทอร์มินอลเหรอครับ
อืม
อ๋อโอเค งั้นคุณแม่รออ่ะเอริกขับเลยครับขับเลย
Эрик, поехали. Поехали.
ไม่ยอม
Поехали в Таиланд, Эрик. ไปเมืองไทยไหม
ไปยงไปยง
Куда пойдем?
ไอชไปยง
ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกาย เอริกออกกำลังกายฮึบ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 เนื่องจากว่าเราไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้ามาก่อนนะคะ เราก็เลยเข้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยเดินมาเดินเล่นแถวนี้แทนนะคะ แล้วก็เจอวัดวัดหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ว่าจะแวะเข้าไปดูเนาะ ชื่อวัดอะไรนะ
泉岳寺。
วัดเซงกักุจินะคะ ก็เดินมาบังเอิญเจอพอดีเลย แวะเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันเนาะเอริกごめんねまた今度ね
Эрик.
水族館また今度ねโอ้โหเอริกซากุระดูดิซากุระสวยจังเลย เป็นครั้งแรกที่เอริกเห็นซากุระใช่ไหมครับ ดูซากุระนี่เราเดินเข้ามาในตัววัดแล้วนะเอริก
อยากไปหาป้าป้า
เออเดี๋ยวเราไปหาป้าป่ากัน โอ้โหซากุระสวยจังเลยคิเรดะเน่โชคดีมากที่อากาศดีวันนี้นะคะ เห็นซากุระสวยเลยเอริกดูสินี่เห็นไหมต้นซากุระเห็นไหมครับ ดอกซากุระสีขาวนะ เอริกอ้อนป้าป่านะคะ วันนี้อ้อนป้าป่าสุดๆเลยเอริกโด
Eric liked it too.
เอริก like it เมื่อ กี้สองพ่อลูกไปไ
And he got
หว้
he got a postcard.
これあげる。
พระ เออありがとうこれ何
ポストカード。
โอ้すごいจังありがとうเมื่อกี้เขาไปไหว้พระเหรอคะ
うん。
ไม่ได้ถ่ายเนาะ ตรงนี้ดอกซากุระสวยมากเนาะ ตรงย่านนี้เนาะ เต็มไปหมดเลยนะคะ คนก็มาขอพรนะ ไหว้พระขอพรกัน
อันนี้สักละ
ซากุระ
これあげる。
ありがとう優しいねโอ้ให้ดอกซากุระที่ร่วงลงพื้นให้แม่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ๋อปลิวไปแล้ว
อืม
อย่าจับนะเด็กเขาห้ามจับนะคะ ไม่จับเราดูเฉยๆนะ ดอกซากุระสวยเนาะ ดอกซากุระสีอะไรคะ
สีชมพูこれあげる。
皆さんにあげてเอริกวันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
นี่นะคะ ร้านขายของที่ระลึกข้างๆวัดนะคะ นี่ดาบ
เฮ้ยต้อง
これ本物
ไป
じゃない本物
本物だったら手を切る、このまま。
そうだねคัตตโอ้ยเท่เลย มาที่วัดแถวนี้ก็มีขายของที่ระลึกเหมือนกัน
これ何？
これナイフねナイフだよこれもナイフだよที่ต่อไปนะคะสวนสาธารณะนะคะ แถวแถวนี้โอ้โหเอริกเพลินไปเลยสวนสาธารณะที่นี่มีที่นวดเท้าด้วยนะคะ ตรงนู้นนะคะ ไปดูกันดีกว่าเนาะดีมากเลยสวนสาธารณะที่ญี่ปุ่นมีที่นวดเท้าด้วย สามารถถอดรองเท้าแล้วก็มาเดินตามในนี้ได้นะคะโอ้โหดีต่อร่างกายนะคะ ชอบที่ญี่ปุ่นอย่างหนึ่งคือมันมีสวนสาธารณะเยอะมากสำหรับเด็กๆนะคะสำหรับครอบครัว ว้าวเด็กไปนู่นแล้วอ๋อมีเป็นเชือกเล่นโหนอย่างนี้ด้วยดีจังเลย
เอริโก
แต่เด็กอาจจะยังเล็กไปเนาะ滑り台やるเอริก滑り台やってみる
どう
ไปเลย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 สวนสาธารณะอีกที่หนึ่งเลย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 
もう一回やらない。
Давай, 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 давай.
ยังมีความกลัว เอริกอยากเล่นอันนี้ยังไม่ได้ครับ เอริกยังเด็กไปครับ เล่นอันนี้แทนละกัน
もう怖くない、ほら。
ว้าวเย่เอริกมาเล่นเบอร์รังโกดีกว่า อันนี้เล็กไปไหมอเล็กซ์ <laughs> เล็กไปไหมอันเนี้ย Is it too small for him?
ちょうどいい。うん。イエーイ。
<laughs> He's scared ที่รัก He's scared. พอแล้ว
Что такое?
เอริกกลัวเอ
Что ты боишься?
ริกกลัว
Папа тут, мама тут, не бойся, давай.
กับป้าป่าไม่ต้องกลัว อ่า โอเค <laughs> ว้าว้าว้าอีกรอบหนึ่งนะคะแก้ตัวครั้งนี้ช้าๆป้าป่าช้าๆนะเมื่อกี้
Садись, садись, садись.
足が。
อาชีอาชีอาชีโอเคゆっくりねโอเคゆっくりゆっくりはいゆっくり
ゆっくり。お
ゆっくりอ่าこれくらい <laughs> ゆっくりโอเคโอเคゆっくり
エリสนุกไหม
โอเค <laughs> これ
สนุกไหม
โอเคこれくらいโอเคこれくらいโอเค
いいです。
เย้
うん。
<laughs> Now smiling.
パパ捕まえられないです。
オッケー。
ไม่อยากให้ป้าป่าจับ โอเคเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนไปไหนมองสาว
いや、ちょっと激しかった。
<laughs> ยายสิเมื่อกี้อยู่ดูหรือโอเคこれくらいだったらโอเคป้าป่าไม่จับไม่ให้ป้าป่าจับเอริกเขาไม่อยากให้จับ
うん。
<laughs> เริ่มสนุกแล้วค่ะ เริ่มสนุกละ
いかいか。
แหมต้องมองเขานะเอริกขามานะคะ เรามาโดยสถานี Shinagawa ขากลับ เรากลับโดยสถานีนี้ค่ะ สถานีใหม่นะอันนี้ Takanawa Gateway นะคะ สมัยก่อนตอนอยู่ Shinagawa เนี่ยยังไม่มีสถานีนี้ สถานีนี้เพิ่งสร้างใหม่ไม่กี่ปี
ใช่ อ่า
ที่ผ่านมานะคะ คือเนี่ยทำมาจากไม้ทางเข้าก็ดูใหม่มากเลย แล้วก็มีนาฬิกาดิจิตอล อย่างกับ airport เลยเนาะ
うん。
เป็นสถานีที่สวยแล้วก็ใหม่มากเลยนะคะ เราจะนั่งสายเคฮินโทฮกุไลน์นะคะ ตรงนี้เราสามารถมองเห็นรถไฟนะคะ มาจากด้านบนได้นะ เป็นแบบดีไซน์แบบใหม่เนาะ สไตล์ยุโรปนิดหน่อย ตอนนี้ก็เป็นร้านสะดวกซื้อแบบที่ไม่มีพนักงานอยู่ข้างในร้านเลยนะคะ ทุกอย่างเป็น automatic หมดนะคะ ตอนที่เราเข้าไปนะเราก็เข้าไปทางนี้ใช่ไหมแล้วขาออกก็จะออกทางนู้นนะคะ ก็ไม่มีพนักงานเลยนะคะ ทุกอย่างเป็น automatic หมดเลยนะ ไฮโซมาก โอ้ ตรงนี้นะคะ มีให้เช่าร่มด้วยนะคะ นะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดสิบ เยนเท่านั้นสำหรับคนที่ลืมเอาร่มมานะคะ ก็สามารถเช่าร่มจากสถานีนี้ได้แล้วอาจจะมาคืนวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ไอเดียดีเนาะ
สะดวก
เอริกตื่นเต้นมาก ดูเห็นไหมเอริก เห็นไหมครับ เรามองรถไฟเห็นทางนี้ด้วยเนาะ มองจากด้านบนนะคะ เห็นรถไฟมาจอดนะ เหมือนยุโรปเลยเนาะ เหมือนที่อัมสเตอร์ดัมเลยเนาะ คล้ายๆที่อัมสเตอร์ดัมเนาะ ตอนเราไปเนเธอร์แลนด์เนาะ เอริกเนาะ
これは山手線。
山手線は緑の方だよ。山手線。
これは山手線。
こっちが京浜東北線だね。京浜東北線。
山手線と日比谷線違う。
そう、違うね。山手線と京浜東北線は違うね。今日は京浜東北線に乗るんだよ。さあ行こう。นี่ลงเราลงลิฟต์ไปชานชาลากัน ลงลิฟต์ไปชานชาลากันนะคะเอริกกลิ่นไหมใหม่เนาะ
京浜東北線ホームです。乗り口と反対側のドアが開きます。
โอ้ โอเคโอ้เอริกあれは東海道線だよสายโทไคโดนะคะเอริก
京浜東北線。あ、俺あ、では。
เนาะ ไม่มีคนเลยอเล็กดูประตูตรงโฮมเห็นไหมปิดหมดเลยนะคะ เป็นแบบอัตโนมัติเนาะป้องกันอุบัติเหตุ อันนี้ก็เป็นจิโดฮัมไบกินะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนจะเป็นของจริงใช่ไหมอันนี้เป็นรูปภาพหมดเลยนะคะ เลือกเอานะคะ แบบไหนนะคะ และก็ผ่านไปหนึ่งวันนะคะสำหรับวันหยุดของพวกเรานะคะ ก็มาแวะสถานี Shinagawa เดินเล่นไปเรื่อยๆ จนมาจบที่สถานี Takanawa Gateway นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะโซเรเดว่า
またねー。
バイバイ。
มาตาเน โอ้
ここつけさせてください。ちくん大丈夫だからね。
あわあ、やったー、エリ
よいしょ。お名前ついてます。かっこいい。おめでとう。
開く。おめでとうね、エリ。
本日はご入園おめでとうございます。